ผ่าประเด็นดังวันนี้มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นในศูนย์อพยพบ้านแม่หละจังหวัดตากนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 3 แล้วหลังจากผู้ลี้ภัยกว่า 2,000 คนก่อเหตุจลาจลเผาทำลายบ้านอาคารร้านค้าจนวอดไปหมดแล้วก็ยังไปทำลายทรัพย์สินต่างๆด้วยนะครับเนื่องจากไม่พอใจเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ได้แต่ตรึงกำลังเอาไว้ แล้วก็เตรียมจะแจ้งความกับผู้ลี้ภัยที่เป็นหัวโจกเป็นแกนนำในการก่อเหตุครั้งนี้ครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าว MONO29 ประจำจังหวัดตากได้ลงพื้นที่ศูนย์อพยพบ้านแม่หละตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยางนะครับหลังผู้ลี้ภัยกว่า 2,000 คนก่อจลาจลเผาทำลายทรัพย์สินทางราชการภายในศูนย์ผู้ลี้ภัยทั้งบริเวณโซนสำนักงานของเจ้าหน้าที่พื้นที่ต่างๆเนี่ยเสียหายเป็นจำนวนมาก วันนี้ถือว่าเข้าสู่วันที่ 3 แล้วครับแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบความเสียหายด้านในได้ทำได้แค่ตรึงกำลังตชด.และทหารพรานอยู่ด้านนอกเพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ลุกลามออกมา ขณะที่เจ้าหน้าที่อส.ของศูนย์ต้องแต่งตัวเป็นคนธรรมดานะครับรีบเข้าไปขนข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่นอนหมอนมุ้งที่ยังพอใช้การได้เอากลับไปบ้านตัวเองแล้วก็ต้องเข้าไปด้วยความระมัดระวังด้วย เจ้าหน้าที่บางรายถูกผู้ลี้ภัยขโมยอาวุธปืนไปหลายกระบอกด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้รถมอเตอร์ไซค์ในอาคารมากกว่า 60 คันก็ถูกผู้อพยพขโมยออกไป นอกจากนี้ยังขนเอาข้าวสารอาหารแห้งในสำนักงานเอาไปด้วยทุบทำลายทรัพย์สินรถยนต์ทางราชการแล้วก็ของส่วนตัวอีกไปฟังเสียงอส.ที่เข้าไปเก็บของในวันนี้ครับ
เขาลากมาทำลายอย่างเดียว
เผา
แต่คืนนี้มันไล่มาเอาซ่อของไปอย่างครับ
ลักเอาของไปยึดของไปหมดเลย
ครับผมข้าวส่งข้าวสารในโรงครัวแบกกันหมดเลยครับ
อ๋อ
ก็ข้าวสารของใจอย่างที่สำคัญมาเอาไปหมดเลยครับ
มอเตอร์ไซค์นี่ประมาณสักกี่กัน
มอเตอร์ไซค์นี่ น่าจะ
60
ผมไม่แน่ใจครับ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามาเอามอเตอร์ไซค์ไปกันหนึ่งที่เขาบอกว่า60ประมาณ60กัน
น่าครับ ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
ของเจ้าหน้าที่อสเนาะ
ครับของผมก็พังอยู่หน้าออฟฟิศ
อ๋อ
นะ
ครับผมครับผม
ครับ
ไปเดี๋ยวมาเอาของเนาะ
ครับ
ด้านนายยงยุทธสุขสิรินายอำเภอท่าสองยางบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีอะไรรุนแรงครับเพียงแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเข้าไปเคลียร์พื้นที่และตรวจสอบความเสียหายได้ ส่วนข้อเสนอของผู้อพยพที่ขอให้ย้ายปลัดอำเภอผู้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพื้นที่พักพิงผู้ลี้ภัยจากการสู้รบบ้านแม่หละแล้วก็ให้ย้ายอส.รวมทั้งให้ยุติการเก็บเงินเข้าออกพื้นที่พัก แล้วให้มีการเข้าออกได้ตามปกตินั้นเนี่ยทางนายอำเภอบอกว่าไม่มีหน้าที่โดยตรงในการย้ายหรือว่าดำเนินการใดๆก็คงต้องให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยและก็ดำเนินการ แต่ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้มงวดเรื่องการระบาดของโควิด -19 ซึ่งต้องห้ามเข้าออกศูนย์อพยพเพราะว่ายังมีการระบาดของโควิดอยู่ครับ
ข้อบางข้อเนี่ยมันเป็นกฎข้อตกลงร่วมกันระหว่างของผู้ลี้ภัยในศูนย์กับทางการหลายชั้นนะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยก็สามารถนำเสนอให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเขาพิจารณาได้แต่ผมเองคงไม่มีอำนาจตัดสินใจคงตอบไม่ได้นะครับจุดนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ข้อบังคับหรือข้อตกลงร่วมกันนะครับเป็นกฎระเบียบพูดง่ายๆบางข้อเนี่ยอย่างการเข้านอกออกในเนี่ยนะฮะ เพราะว่า กฎของเขาก็คือผู้ลี้ภัยเนี่ยเขาตกลงกันว่า จะต้องไม่ออกนอกเขตยกเว้นกรณีจำเป็นจริงๆเจ็บป่วยอะไรพวกนั้นซึ่งอันเนี้ยที่ผ่านมาเราก็พยายามอำนวยความสะดวกตามหลักมนุษยธรรม
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเจ้าหน้าที่ได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีผู้ก่อเหตุที่เผาทำลายทรัพย์สินของราชการและของของเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์แล้วนะครับพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมาย สำหรับชนวนเหตุที่นำมาสู่การประท้วงของผู้อพยพและก่อเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำจุดตรวจหน้าประตูทางเข้าออกศูนย์เนี่ยเขาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดครับคือเรียกตรวจผู้อพยพ2คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา2คันแล้วก็บรรทุกสิ่งของกลับมาจากด้านนอกศูนย์เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเข้าไปเตือนว่า ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้แล้วก็ขอตรวจค้นสิ่งของที่บรรทุกมาแต่ว่าผู้อพยพ2คนเนี่ยไม่ยอมจนเกิดการยื้อแย่งแล้วทำให้ของที่บรรทุกมาเนี่ยตกหล่นเสียหาย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยึดรถทั้ง2คันเอาไว้เป็นการลงโทษที่ฝ่าฝืนกฎระเบียบ ทำให้ทั้งสองคนนะครับไปปลุกระดมญาติพี่น้องเพื่อนๆมากดดันให้เจ้าหน้าที่คืนรถให้ แต่ระหว่างการเจรจาเนี่ยกลับเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมาอีกมีการตะโกนด่าทอกัน ท่ามกลางความมืดมิดนะครับจากนั้นกลุ่มมวลชนที่มีจำนวนมากก็เข้าไปทำลายสิ่งของทุบรถยนต์ของทางราชการและรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่หลายสิบคันพังเสียหาย อย่างไรก็ตามมีข้อมูลอีกด้านนะครับว่าผู้อพยพไม่พอใจที่ถูกกักตัวอยู่แต่ในค่ายครับ มีหลายคนเนี่ยที่ยอมจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้สามารถเดินทางเข้าออกค่ายได้อย่างสะดวก ตรงข้ามกับผู้อพยพส่วนใหญ่ในค่ายที่ไม่มีเงินทำให้ไม่สามารถออกไปทำงานรับจ้างภายนอกได้ ข้อมูลจาก BBC ไทยบอกว่าศูนย์พักพิงที่นี่เป็นที่พักพิงที่ใหญ่ที่สุดในไทยนะครับมีผู้พักพิงราวๆ 37,000 ถึง 38,000 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยง แล้วผู้พักพิงหรือผู้อพยพเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนล่ะครับคือมีข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงนะครับระบุว่าคนกลุ่มนี้หนีภัยสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในไทยแล้วก็มีการตั้งพื้นที่พักพิงชั่วคราวขึ้นมาจัดระเบียบเพื่อดูแลคนกลุ่มนี้ซึ่งมีตัวเลขมากกว่า 100,000 คนใน 9 ศูนย์ใหญ่ๆ 9 ศูนย์ที่ว่า ที่จังหวัดตากเนี่ยมี3ศูนย์นะครับก็คือที่บ้านแม่หละนี่แหละเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วเกิดเหตุจราจลขึ้นมีผู้ลี้ภัยอาศัยอยู่ประมาณ 40,000 คน ที่ที่2ก็คือบ้านอุ้มเปี้ยมที่อำเภอพบพระจังหวัดตากที่นี่มีประมาณ 10,000 คนนะครับผู้ลี้ภัย และบ้านนุโพอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเช่นเดียวกันมีกว่า 10,000 คน ส่วนที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยมี4ศูนย์นะครับก็คือที่บ้านใหม่ในซอยบ้านแม่ลามาหลวงบ้านแม่ละอูนและบ้านแม่สุรินทร์ มีศูนย์ที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงศูนย์ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีด้วยนี่คือทั้ง9ศูนย์นะครับ จริงๆแล้วปลายทางของคนกลุ่มนี้เนี่ยคือประเทศที่3ครับ โดยสำนักงานข้าหลวงใหญ่สหประชาชาติหรือว่า UNHCR เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดูแลคนกลุ่มนี้เพื่อจะส่งต่อไปยังประเทศที่3ภายใต้ความร่วมมือของรัฐบาลไทยองค์กร International Rescue Committee หรือว่า IRC รวมไปถึงองค์กรระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า IOM โดยผู้ลี้ภัยชาวพม่าในไทยเนี่ยได้เดินทางไปตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 นะครับ แต่แน่นอนว่าการย้ายถิ่นฐานไปประเทศที่3โดยเฉพาะประเทศที่เขาพัฒนาแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับปีปีหนึ่งเขารับไม่กี่คนเท่านั้นแล้วด้วยจำนวนผู้อพยพที่มากขนาดนี้เป็นแสนคนทั่วไทยทำให้แน่นอนว่ามีผู้อพยพส่วนใหญ่ที่ยังตกค้างอยู่ในประเทศเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานหลายสิบปีนะครับ